มันมีสามตัว
เราต้องสั่งครับเราต้องสั่งเพราะว่า
พิสูจน์อะไรครับ
ไม่สามารถที่จะมาสต็อกได้
การทำ
ค่ะ การทำน้ำยาปรับผ้านุ่มนะคะ ส่วนผสมจะมีสามตัว ก็จะมีน้ำยาปรับผ้านุ่มสำเร็จรูป แล้วก็มีสารกันเสีย เพราะจะทำให้น้ำยาของเราไม่เสียง่าย
แปดสิบบาทครับได้สามขวดนี้
โอเค
แล้วก็จะมีตัวนี้นะคะ จะเป็นกลิ่นของน้ำหอมที่เป็นกลิ่นของดาวนี่ที่
สามชุดเนาะเอากินอย่างเอากินอย่าง
อะไรคะ เลือกได้ค่ะมันมีหลายกลิ่นแล้วแต่เราชอบ
ดำแดง
ดาวนี่ฟ้า ดาวนี่ม่วงหรือว่าจะเป็นพวก essence อะไรก็ได้
เลือกแต่คนมักแต่เขามักดาวนี่แดง เออบางคนก็มักดาวนี่ดำ
อ่าค่ะ อันนี้เป็นชุดของมันอยู่ที่เราเลือกค่ะ
คุณแม่ไอ้จดให้วันนั่นแหละ
อ่ะเดี๋ยว
นี่นี่คนสั่งจุดหนึ่งอันนี้สั่งสามจุด
เอาน้ำสิบลิตรนะคะ ต่อน้ำสิบลิตรนะคะหนึ่งชุดต่อน้ำสิบลิตรนะคะ ชุดนี้นะทำได้สิบลิตรนะคะ
อ่า
เดี๋ยวขอเชิญครัวเรือนนะคะ คุณแม่บัวผันอ่ามาเทนะคะ จะได้ลองดูทำลองทำเอาแม่พรเชิญดูค่ะ
อืม เอาวิธีทำนะครับค่อยๆเท
ค่ะอ่าเชิญค่ะ
เจ้าของบ้านด้วยเจ้าของบ้านนะ
คนไปเรื่อยแล้วก็ค่อยๆเทนะครับค่อยๆค่อยๆคนเออ เอาใส่กันเดี๋ยวนะ ไอ้นี่จะได้ผลดิ เจ้าเป็นคนอยู่แล้วให้แม่บ้านเพิ่นคนเดี๋ยวให้ให้แม่บัวผัน ให้แม่บัวผันแล้วค่อยๆหยอดเออ เออค่อยๆเทค่อยๆเทคนไปเรื่อยคนค่อยๆคนไปเรื่อยเออคนให้ทอดคนก้นอ่า
ให้มันเป็นทางเดียวกันทิศทางเดียวกันนะคะ
เออค่อยๆเทค่อยๆเทเอออย่าเผาอย่าเผาเทเลยบ่เทไปเรื่อยๆแหละค่อยๆเทอันนั้นก็คนไปเรื่อยเออ
อ่า ย่อยหยอดลงแม่หยอดลงทีละน้อยอ่ายาทาบอแมนเดีย
เออจังสั้นแหละครับ เอาคุณพ่อเขาเพิ่ง
ค่ะ ค่อยๆ
อ่ะครับ แม่บัวผันอ่า
น้ำเปล่าค่ะสิบลิตรค่ะหนึ่งชุดต่อน้ำสิบลิตรค่ะ หยอดลงได้อีกแม่ให้มันเป็นทางยาวคือจังฝนตกลิ้นนาวยาวน่ะแม่นค่ะ
แม่บัวผันหนึ่งชุด
โอเค นั่นแหละแบบนั้นเลยค่ะ
หัวน้ำหัวน้ำยาปรับผ้านุ่ม จอดสามชุด
อ่าเด็ก
ใส่น้ำฝนได้บ่ครับเนี่ย
องศาน้อยนึงอ่ะพอโอเค
น้ำฝนก็ได้ครับน้ำบ่อก็ได้แต่เราจะไปซักผ้าเรา
ประมาณนี้แหละ
เราจะไปซักผ้าเราก็น้ำสะอาดหน่อย
ประมาณนี้แหละอ่า
อ่าหนึ่งขวดได้สิบลิตรอ่าถ้าไม่มี
ส่วนคนคนคนทิศทางเดียวกันแล้วก็ทนไปเรื่อยคนไปเรื่อยๆนะคะ
ที่ตวงสิบลิตรก็ชั่งกิโลสิบกิโลนะครับ
อย่าคนแรงเพราะว่าเดี๋ยวฟองมันจะตีขึ้นมา มันจะทำให้เกิดฟอง
หัวเชื้อ น้ำยาปรับผ้านุ่ม
อ่า ค่อยๆหมุนไปเรื่อยๆค่ะ
น้ำฝนก็ได้ที่พี่สอน น้ำฝนก็ได้แต่อย่าใช้น้ำสี่สิบดีกรีเพราะ
คุณแม่สองชุด
โอเคค่ะ
ฆ่าเชื้อไปในตัวเลยสี่สิบดีกรี
คนแล้วเราก็ใส่ตัวกันเสีย
หนึ่งชุด จดสาม หนึ่ง
อ่า
เอ้หูไม่ค่อยดีเลยเนาะ
ต่อไป
อ่า ต่อไปก็เป็นสารกันเสียนะคะ
สารกันเสียนะครับ
ค่ะ เราจะใส่ตัวสารก่อนส่วนกลิ่นเราใส่ที่หลังค่ะ
อ๋อสารกันเสียก่อนนะครับ
สารกันเสียค่ะ เพราะว่าถ้าเราทำส่วนมากอย่างนี้ ถ้าต่อครัวเรือนมันจะอยู่นานแล้วมันจะเสียค่ะ เราต้องใช้ตัวนี้ช่วย
สองจุด
หยอดได้เลยค่ะ
ต้องมีสารกันเสียนะครับ
เอ่อถ้าสำหรับใครที่ชอบแบบหอมเยอะๆติดตัวมันจะมีตัวขายแยกหกสิบบาท มันจะเป็นตัวที่แบบเหมือนฟองติดอะค่ะพอเราติดพอเรากระดิกนิดเดียวมันก็จะกลิ่นกระจายออกมาเป็นน้ำหอม มันจะมีตัวเพิ่มอะค่ะหกสิบบาท อันนั้นสั่งได้
อ่าทีนี้นะครับหลังจากเราใส่ส่วนผสมทั้งหมดแล้วนะครับ
ต่อไปค่ะ
เราจะทิ้งไว้ให้หัวเชื้อมันเดินอยู่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ
หนึ่งวันหนึ่งคืน
อ่าก็ใช้ได้เลยนะครับ
อันนี้เป็นหัวน้ำหอม
อ่าค่ะ ตัวนี้เป็นกลิ่นของน้ำหอมค่ะ
กลิ่นของน้ำหอมนะครับ
อ่าที่ครัวเรือนเลือกไว้เป็นดาวนี่แดงนะคะ กลิ่นเนี้ยเราสามารถเลือกได้หลายกลิ่นนะคะ เข้าไปดูในเพจเราเลือกกลิ่นได้ เราไม่ชอบดาวนี่แดงเราฟ้าก็ได้ชมพูก็ได้ม่วงก็ได้ค่ะ แล้วเพจในเพจมันจะมีหลายตัว มันจะมีของดาวนี่ มีของเฟสแอนด์ไดมีของของคอมฟอร์ต แล้วก็ของไฮยีนอย่างเงี้ยค่ะ แล้วแต่เราเลือกเลยค่ะ
แล้วเราจะฟังที่ไหน
ค้นไปเรื่อยๆแล้วค่ะ สี
ถ้าถ้าชอบเติมสีก็ได้แต่ผมแนะนำถ้าเราถ้าเราเอาไปใส่เสื้อผ้าเราเนี่ยถ้าจะไปใส่ผ้าขาวสีมันจะติดผ้าขาวก็เราทำเพียวๆไม่ต้องใส่สีดีกว่า
เข้ามาดูใกล้ๆก่อนนะครับ
กินทุเรียนมีไหมครับ
หอมเลยหอมหอมกินยังไงคุณแม่
หอมแล้ว
ดาวนี่แดงครับ
อันนี้ดาวนี่แดงค่ะ
มันจะไม่กินอะไรกิน
อ่าดูดูว่ามันถ้ามันเข้ากันดีแล้วเราก็พอครับ
ขออนุญาตค่ะ
อ่าอ่าตัวเราช่วยดูหน่อยครับอ่าเข้ากันดีหรือยังถ้าเข้าดีกันดีก็พอแล้วก็อ่าเอาไปเก็บพักไว้นะครับยี่สิบสี่ชั่วโมง
โอ้แต่ง
อ่าสังเกตนะคะ ให้สังเกตการคนพอคนเสร็จแล้วใช่ไหมคะ ดูน้ำเห็นไหมคะ มันจะเป็นประมาณนี้ อันนี้คือความยืดหยุ่นนะคะ เป็นประมาณนี้ แต่ถ้าทำสบู่จะไม่เป็นอย่างนี้นะทำสบู่มันจะยืดยืดกว่านี้นะคะ
เอาสีธรรมชาตินี่แหละ
เนี่ยค่ะ
สวยแล้ว
อันนี้เป็นสีขาว basic เลย แต่กลิ่นจะเป็นกลิ่นดาวนี่
คันคันอยากได้สีขาวอัน
อ่า เดี๋ยวให้ลองดมขอโทษนะคะ อ่า
หอมนะหอมหอมด้วย
ดมค่ะดมดมกลิ่นดู อ่า แตะแตะดูก็ได้ค่ะ แตะแตะแล้วดมดูก็ได้ อ่าลองค่ะ
ทำน้ำยาปรับผ้านุ่ม กินน้ำยาปรับผ้านุ่มเหรอ
อ่า ค่ะ ใช่ มันเป็นหัวน้ำหอม แต่ถ้าเราไม่ชอบสีนี้เราเลือกสีใหม่ได้ สีที่เราใช้ แต่ถ้าจะให้ปอแนะนำปอแนะนำเป็นเปาสีส้ม เปาเอ็มวัตสีส้มจะหอมมาก แล้วก็ติดเสื้อผ้านาน
ครับ นี่คือสูตรการทำน้ำยาปรับผ้านุ่มนะครับ
อ่าแล้วตัวที่น้ำสิบลิตรเนี่ยจะเป็นสูตรมาตรฐานนะครับแต่ที่ผมแนะนำก็คือให้ใช้เป็นแปดลิตรเพราะว่าเราจะไม่ใช้ปริมาณที่มากมันจะเข้มข้น
มันจะเข้มข้นมากกว่าค่ะ
อ่าแล้วเราใช้แค่หนึ่งฝาอ่าขวดเอ็มร้อยเนี่ย แล้วก็เติมเทใส่น้ำหนึ่งแก้วแล้วก็เทใส่ อ่าเครื่องซักผ้าเรานะครับ
ให้อันนี้เอาไปผสมอีกครั้งหนึ่งใช่ไหมหรือไม่ผสมไม่ผสมแล้ว
ไม่ไม่ผสมเก็บไว้เลยแล้วก็ใช้ได้เลย
เก็บไว้ใช้เลย
อ่าให้เชื้อมันเดินอยู่ยี่สิบสี่ชั่วโมง แมนครับ
ได้หลาย
แต่แต่ถ้าอยากอยากอยากใส่ให้ได้ด่วนก็นี่ก็คือตักแกกให้บ้านไปคนละขวดคนละขวด จาก ใช้คนเดียวสามเดือนก็จะใช้คนเดียวเป็นปี <laughs> เพราะว่าแนะนำให้เขาเฮ็ดน้ำเพราะเอาแกกเขาปุ๊บเฮ็ดแบบนี้เขาก็ได้เฮ็ดน้ำเขาก็ได้มาคืนเขาคนละขวดคนละขวด
เอา เอาเอาอย่างนี้ไหม วันนี้
อืม
อ่าค่ะ เดี๋ยวเอาขวดนี้ก็ได้ค่ะพี่ แล้วหาอ่าอุปกรณ์การตักมาตักแจกให้เขาไปลองใช้ดู
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งแจกให้เชื่อมันเดินสะกอน
พรุ่งนี้ พรุ่งนี้ค่ะหนึ่งวัน
ยี่สิบสี่ชั่วโมงสะกอน
หนึ่งวันจ้าห
ให้เราดมมานี่ให้เราดมมานี่ยกมานี่ให้เราดม
เอาสิทำไมเอามือออก
โอ้โอ้โอ้มีคนมาซิม
อ่ะตัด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 แซ่บไหม
โอ้ไม่เอาซิมมิลิ ซิมมิลิติ ไม่ใช่ท่านประธานนะ มาซิม
ใส่ใส่เกียร์จังไงวะ
หอมหอมครับหอมหอมฮะมันจางเลยครับ
ได้แล้วค่ะถิ่มไว้คืนนึงเด้อค่ะ มื้ออื่นเช้าคุณละให้เบิ้งฟองสังเกตฟองมัน สังเกตฟองมันให้ฟองมันยุบตัวแล้วเขาก็ใส่ได้เลยค่ะ มันจะเป็นธรรมดา
เอาเขาไปซื้อได้จากไหน
ในเน็ตค่ะพ่อ
เนี่ย
ขอเป็นว่า
ค่ะลาซาด้า Shopee ทำได้ค่ะ
จบสิ้นขบวนความนะขบวนการในการทำ น้ำยาปรับผ้านุ่มนะครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ